ธีราทรชวนชนาธิปมาเล่นด้วยกัน ทีมชาติไทยชุด เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับขุมกำลังดีที่สุดในรอบ สิบ ปี เห็น line up และขนลุก สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้มาคุยจัดเต็มกันเรื่องของทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับขุมกำลังดีที่สุดในรอบ สิบ ปี เห็น line up แล้วผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเลยนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องของพี่อุ้มธีราทรชวนพี่เจชนาธิปมาเล่นด้วยกัน จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วย มุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปคุยเรื่องของพี่อุ้มธีราทรที่ชวนพี่เจชนาธิปมาเล่นด้วยกัน ไปคุยเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีโปรแกรมศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยเกมแรกของเราเนี่ยจะลงเล่นในวันที่ ห้า ธันวาคมด้วยกัน รอพบคู่ชนะระหว่างบรูไนหรือว่าติมอร์เลสเตนะครับ ซึ่งรายการนี้ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากนะครับ เพราะเป็นรายการส่งท้ายปี รวมไปถึงถ้าเกิดสมมุติทีมชาติไทยได้แชมป์เนี่ย มันจะทำให้กระแสฟุตบอลไทยกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เพราะต้องยอมแล้วว่าทัพช้างศึกของพวกเราเนี่ยห่างหายจากการเป็นแชมป์มานานพอสมควรนะครับทำให้ตอนเนี้ยทีมงานทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างมาดามแป้งผู้จัดการทีมมาโน่โพกิ้ง head coach แล้วก็บรรดาทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆ ก็กำลังทำการบ้านอย่างหนักในเรื่องของการเตรียมทีม รวมถึงการเรียกนักเตะมาร่วมทีมลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นรายชื่อของนักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับกันไปพอสมควรแล้วนะครับ เรียกได้ว่าณตอนนี้หลายๆสโมสรออกมาประกาศเลยว่ามีนักเตะกี่คนจะไปติดทีมชาติไทย อย่างบุรีรัมย์ก็มี เก้า คน บี จี เก้า คน ล่าสุดเนี่ยเชียงรายก็มี สี่ คนนะครับ ก็จะมีในส่วนของเอกนิษฐ์ปัญญา สุริยาสิงห์มุ้ย รวมไปถึงพิธิวัฒน์สุกิธรรมกุล แล้วก็ศิวกรเจตกูล ขณะที่เมืองทองเนี่ยก็จะมีการประกาศเหมือนกันนะครับ รอติดตาม ซึ่งแสดงเห็นว่าทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เนี่ยขุมกำลังปึกมากๆ รวมไปถึง confirm แล้วนะครับว่านักเตะที่จะมาจาก เจ ลีก เค ลีก รวมถึงยุโรปเนี่ยก็พร้อมมาช่วยทีมชาติไทยนะครับ จาก เจ ลีก ก็จะมีพี่อุ้มธีราทรจากมารินอส แล้วก็พี่เจชนาธิปจากฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ รวมไปถึงน้องพีสัตลักษณ์ไหประโคนจากชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ แล้วก็มีพี่ตองกวินด้วย เรื่องนี้เซอร์เด็ด confirm เลยว่า นักเตะจาก เจ ลีก จาก เค ลีก เนี่ยจะมาช่วยทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup แน่นอนนะครับ เท่ากับว่าจากรายชื่อณตอนนี้เนี่ยทั้ง หกสิบแปด หรือ หกสิบเก้า คน เดี๋ยวจะมีการตัดให้เหลือ สามสิบ คน เพื่อเดินทางไปที่สิงคโปร์นะครับ ไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สำหรับผมในรายการซูซูกิคัพหนนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าขุมกำลังของทัพช้างศึกเนี่ยดูดีที่สุดในรอบ สิบ ปีก็ว่าได้ หรืออาจจะเป็นการดูดีที่สุดตั้งแต่มีมา เพราะว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยเรามีนักเตะที่มาจากต่างประเทศเยอะมากนะครับ คือก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าการที่นักเตะหนึ่งคนจะไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากอย่างมาก แต่ว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยนักเตะไทยของเราเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แล้วก็ถูกดึงไปเล่นต่างประเทศเยอะ ทั้งในเจลีกก็มีพี่อุ้มธีราทร พี่เจชนาธิป มีน้องยาสิทธิโชคภาโสที่เล่นอยู่กับ เอฟ ซี ริวกิวใน เจ ทู แล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่น รวมไปถึงเจ้าพีสัตลักษณ์ที่อยู่ที่ชุนบุก พี่ตองกวินที่อยู่ที่ โอ เอส ลูเวน แล้วก็มีนักเตะที่เป็นลูกครึ่งที่อยู่ยุโรปอยู่แล้วนะครับ อย่างโจนาธานเข็มดี ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ซึ่งเท่ากับว่าโอ้โหขุมกำลังของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย ปึกสุดๆนะครับ สำหรับผมอ่ะผมตื่นเต้นกับเวลาการประกาศ line up ของทีมชาติไทยชุดนี้อย่างมากนะครับ คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยคิดเราดูทีมชาติญี่ปุ่น ดูทีมนู้นทีมนี้เนี่ยเขาจะประกาศ line up ออกมานักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของเขาเนี่ยจะมาจากยุโรปกันหมดเลยนะครับจำได้ไหมตอนที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นในบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยโหเราตื่นเต้นมาก เราก็อยากจะเห็นว่าในอนาคตเนี่ย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทย อาจจะมีนักเตะที่มาจากเจลีกหรือยุโรปเนี่ยสักครึ่งทีมบวกกับนักเตะจากไทยลีกแล้วก็ฟินแล้วนะครับ ซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกับทีมชาติไทยในยุคซูซูกิคัพหนนี้นะครับ เพราะว่าไปไล่เลียงเลยเนี่ยบรรดานักเตะที่มาจากเจลีกเคลีกรวมถึงยุโรปเนี่ยสามารถออกสตาร์ทเป็นตัวหลักให้กับทีมได้นะครับ ลองคิดเล่นๆ เรากับฟินตั้งแต่ตอนที่พี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีราทรพี่มุ้ยธีรศิลป์ไปค้าแข้งเจลีกและกลับมาช่วยทีมชาติไทยเนี่ยตอนประกาศ line up ธีรศิลป์แดงดามาจากซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาธีราทรมาจากวิเซลโกเบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหรือชนาธิปสงกระสินมาจากคอนซาโดเลซัปโปโรมันเท่มากแล้วนะครับแต่คราวนี้มันจะมีมากกว่านั้นน่ะลองคิดดูนะครับถ้าเกิดสัสลักษณ์ได้ลงมาจากชุนบุกธนวัฒน์มาจากเลสเตอร์ กองหลังมีโจนาธานเข็มดีมาจาก โอ บี โอ เดนเซ่จับคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ที่เป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกแบ็กซ้ายธีราทรจากมารินอสรวมถึงกองหน้า อ่ะถ้าเกิดประกาศเป็นสิทธิโชคพาโสมาจาก เอฟ ซี ริวกิวในเจลีกโอ้โหผมคิดดูแล้วเราก็ตื่นเต้นอ่ะผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดที่ไม่น่าเชื่อว่ามันกำลังจะใกล้เกิดจริงๆกับทีมชาติไทยกับการที่เรามีนักเตะไปค้าแข้งอยู่ต่างประเทศเยอะมากซึ่งเป็นข้อดีในตอนนี้อย่างมากของทีมชาติไทยนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังปึกมากนักเตะก็พร้อมทั้งในไทยลีกที่มีฝีเท้าแจ่มแล้วก็ตัวที่มาจากยุโรปสำหรับผมนะผมว่าถ้าเกิด เราได้นักเตะอย่างที่มาดามแป้งเซอร์เด็ดออกมาพูดว่า full team แน่ๆเนี่ยผมคิดว่าทีมชาติไทยของเราขุมกำลังดูดีที่สุดในอาเซียนตั้งแต่เคยมีมาก็ว่าได้นะครับคุณน่าจะคิดเห็นเหมือนกับผมอะ่ะเพราะว่ามันไม่ง่ายนะครับกับการที่ทีมชาติอาเซียนจะมีนักเตะที่ค้าแข่งในเจลีกจากยุโรปมาอยู่ในทีมเนี่ยค่อนทีมอ่ะอันนี้เป็นเรื่องดีจริงๆแล้วก็นักเตะที่อยู่ในไทยลีกก็ฝีเท้าดีเรียกได้ว่าขุมกำลังของทีมชาติไทยในซูซูกิคัพครั้งนี้เนี่ยมันปึกแล้วมันทำให้เราเนี่ยอยากจะดูอย่างมากนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็นทีมชาติไทยชุด full team มานานแล้วนะครับ คุณจำได้ไหมว่าการเห็นพี่มุ้ยยืนหน้าพี่อุ้มเป็นแบ็กซ้ายพี่เจชนาธิปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและเล่นพร้อมกันในนามทีมชาติไทยเนี่ยเมื่อไหร่ก็ต้องย้อนไปนู่นเลยนะครับเอเชียนคัพซึ่งมันก็นานมากแล้วนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภารกิจแต่คราวนี้ทุกคนพร้อมใจมาช่วยทีมชาติไทยในซูซูกิครับเพราะฉะนั้นมันเป็นชุด full team ที่เราคิดถึงอ่ะเราอยากเห็นพี่มุ้ยธีรศิลป์ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าใช่ไหมและเขาก็ยิงประตูให้กับทีมชาติไทยสร้างความสุขให้ตลอดพี่เจชนาธิปลากเลื้อยกระชากและจ่าย killer pass พี่อุ้มธีราทรอยู่ในช่วงที่กำลัง peak สุดๆเล่นดีกับมารินอสมากๆยังมีน้องพีสัตลักษณ์ที่เล่นเป็นปีกขณะที่ นักเตะที่อยู่ในไทยลีกอย่างสุประชัยก็ฟอร์มดีมีพี่ตังสารัตที่คุมกลางมีพิธิวัฒน์ที่โอ้โหก็เล่นดีเนี่ยมันทำให้เราตื่นเต้นสำหรับผมตื่นเต้นมากและคุณผู้ชมตื่นเต้นหรือเปล่ากับการที่จะได้เห็นทีมชาติไทยชุด full team ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับหนนี้รอติดตามนะครับผมเชื่อว่าในตอนนี้ทีมงานอย่างมาดามแป้งและก็มาโน่โพกิ้งเนี่ยกำลังทำการบ้านอย่างหนักเพราะเขาประกาศไว้แล้วนะครับว่าจะพาทีมเป็นแชมป์ให้ได้เพราะฉะนั้นเขามุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่แน่นอนแล้วก็ทุกสโมสรในไทยลีกก็ให้ความร่วมมือนะครับปล่อยนักเตะมาช่วยทีมชาติไทยถึงแม้แต่ละคนจะเป็นตัวหลักของสโมสรก็พร้อมมาช่วยทีมชาติไทยเพื่อประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าทีมชาติไทยชุดนี้เป้าหมายเดียวกันคือการพาทัพช้างศึกกลับมาเป็นแชมป์ฟุตบอลอาเซียนและเรียกกระแสเรียกศรัทธาให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยซึ่งถ้าทำได้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของวงการฟุตบอลไทยต่อไปนะครับจะทำให้ปีหน้าฟีฟ่าเดย์แต่ละครั้งรวมถึงในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยทีมชาติไทยของเราจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนนะครับย้ำอีกครั้งโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เกมแรกของทีมชาติไทยนะครับจะเจอกับบรูไนหรือว่าติมอร์เลสเตในวันที่ห้าธันวาคมจากนั้นสิบเอ็ดธันวาคมพบเมียนมาสิบสี่ธันวาคมพบฟิลิปปินส์และก็สิบแปดธันวาคมพบสิงคโปร์ ขุมกำลังนักเตะดีและอยู่ที่มาโน่โพกิ้งจะเตรียมทีมยังไงเพราะนี่งานไม่ง่ายนะครับเพราะมาโน่โพกิ้งก็ใหม่กับการมาคุมทีมชาติไทยรวมไปถึงเวลาเตรียมทีมฝึกซ้อมก็ไม่เยอะคราวนี้เป็นบทพิสูจน์ของมาโน่โพกิ้งจริงๆว่าเขาเนี่ยรู้จักนักฟุตบอลไทยรู้จักวงการฟุตบอลไทยดีแค่ไหนก็รอติดตามแต่ก็จะช่วยทีมชาติไทยชุดนี้กันแบบเต็มที่นะครับจากนั้นมาพูดถึงสองนักเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่ในศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันหน่อยก็คือพี่อุ้มธีราทรและพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็ได้ติดตามพวกเขากันแบบเต็มๆพี่อุ้มธีราทรอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีอย่างมากพี่เจชนาธิปกลับมามีร่างกายสมบูรณ์แล้วก็มาเป็นตัวหลักให้กับซัปโปโรลงเล่นอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ทราบว่าพี่อุ้มธีราทรในเกมล่าสุดที่มารินอสถล่ม เอฟ ซี โตเกียว แปดต่อศูนย์ เนี่ยผมได้มีโอกาสบรรยายต้องบอกว่าโอ้โหมารินอสพี่อุ้มแล้วก็นักเตะมารินอสอย่างไดเซนมาเอดะแล้วก็ตัวรุกทุกคนเนี่ยเล่นดีอย่างมากนะครับและเกมนี้พี่อุ้มก็ได้รับคำชื่นชมสุดๆเลยแล้วก็ได้รับเลือกเป็น Man of the Match นะครับขณะที่พี่เจชนาธิปสงกระสินผมว่าช่วงหลังเขามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นมากๆแล้วก็ลงเล่นให้กับซัปโปโรเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับฟอร์มส่วนตัวของพี่เจชนาธิปเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับสามารถเอาตัวรอดได้ลากเลื้อยได้และเขาก็พยายามยิงประตูให้ได้เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ต้องยอมรับว่าคุณภาพทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยโดยเฉพาะนักเตะญี่ปุ่นหรือนักเตะบราซิลที่มาช่วยทีมเนี่ยแตกต่างจากทีมของพี่อุ้มอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างชัดเจนนะครับอย่างนักเตะญี่ปุ่นของทางฝั่งซัปโปโรเนี่ย เรื่องของ vision หรือวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลหรือหรือการเล่นบอลเป็นกรุ๊ปกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ค่อยดีจะเล่นค่อนข้างเห็นแก่ตัวเยอะอย่างพวกคาเนโกะโอกาชิวะออกบอลแต่ละครั้งยากต่างกับพี่เจชนาธิปที่เขาเล่นเพื่อทีมตลอดนะครับได้บอลจ่ายง่ายๆแต่แค่ว่าในทีมซัปโปโรเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาเล่นร่วมกับพี่เจชนาธิป ต่างคนต่างเล่นเยอะไปนะครับทำให้ฟอร์มของซัปโปโรช่วงหลังเนี่ยแลต่างคนต่างเล่นก็ไม่เข้าใจระบบการเล่นที่เปโตรวิชวางไปจริงๆแต่สำหรับฟอร์มของพี่เจชนาธิปผมให้เขาสอบผ่านเลยเพราะเขาก็ยังคงทำได้ดีนะครับเอาตัวรอดได้ตลอดเวลาได้บอลทีเจอนักเตะคู่ต่อสู้มา สี่ห้า คนซึ่งถ้าเกิดจะทำให้พี่เจเล่นง่ายขึ้นเนี่ยนักเตะซัปโปโรต้องมา support เหมือนกับมารินอสที่เวลานักเตะตัวรุกได้บอลเนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมทีมไป support กันเยอะๆซึ่งซัปโปโรเนี่ยผมว่าเขาเล่นด้วยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวเยอะไปนะโดยเฉพาะแนวรุกอย่างโอกาชิวะคาเนโกะอะไรประมาณเนี้ย ก็ทำให้ซัปโปโรยังยังไม่ได้ไปอยู่ใน top ของฟุตบอลเจลีกสักทีเป็นเรื่องที่ต้องปรับนะครับแล้วก็มีแฟนบอลก็อยากเห็นพี่เจชนาธิปประสบความสำเร็จไงแต่อยู่กับซัปโปโรนะตอนนี้โอกาสมันก็ค่อนข้างยากอย่างมากเพราะด้วยคุณภาพทีมที่ ผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ในเจลีกอื่นๆยากนะครับก็เลยเกิดคำถามว่าโหอยากเห็นพี่เจชนาธิปย้ายทีมเหมือนกันเพราะว่าเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยและผมเองเนี่ยก็อยากเห็นพี่เจชนาธิปประสบความสำเร็จในเรื่องของรางวัลส่วนตัวเขาได้แล้วนะครับสิบเอ็ดนักเตะยอดเยี่ยมเจลีกนั่นคือสุดยอดของนักเตะไทยแล้วแต่เรื่องของประสบความสำเร็จด้วยการเป็นแชมป์ในฟุตบอลเจลีกเนี่ยเต็มที่ยังได้แค่รองแชมป์ในฟุตบอลลูวานครับซึ่งถ้าเกิดพี่เจได้แชมป์ในฟุตบอลเจลีกสักรายการไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเจลีกหรือลูวานคัพรวมไปถึงเอ็มเพอเรอร์คัพมันจะทำให้พี่เจชนาธิปเนี่ยประสบความสำเร็จสุดๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ที่สุดของวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งคนเลยนะครับถ้าเขาได้แชมป์ฟุตบอลในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นการเติมเต็มและกันตอนนี้เขาก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่เจชนาธิปเขาลงรูปในเพจของเขาอ่ะที่โดนนักเตะชิมิสึมาลุมเป็นภาพที่แบบเท่มากอ่ะนักเตะชิมิสึมาลุมพี่เจชนาธิป สี่ถึงห้า คนพี่เจอยู่ในวงล้อมนะครับซึ่งเขาลงรูปเนี่ยก็เรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับเข้ามาอำพี่เจเขาเข้ามาเมนเขาบอกว่าเอาลงยากจริงๆตัวนี้ สี่ห้า คนเอาเขาไม่อยู่จริงๆหลังจากนั้นครับพี่เจชนาธิปก็มาตอบกลับพี่อุ้ม มาเล่นด้วยกันหน่อยสิครับโก และหลังจากนั้นพี่อุ้มก็ตอบกลับพี่เจว่าอะไรรู้ป่ะ เอาพี่ไปเล่นด้วยเองหรือว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยมาเล่นกับพี่ง่ายกว่าเดี๋ยวจ่ายยัดให้เทิร์นแล้วแทงต่อเป็นหลุดปีกและหน้าสามตัวโคตรไวนี่เป็นคำตอบของพี่อุ้มธีราทรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแฟนฟุตบอลชาวไทยเข้ามาเห็นด้วยกับพี่อุ้มธีราทรเยอะมากอยากให้มารินอสคว้าตัวพี่เจชนาธิปไปเล่นและคิดว่าพี่เจชนาธิปไปอยู่กับมารินอสต้องบอกว่าจะเฉิดฉายขึ้นกว่านี้แน่นอนเลยครับซึ่งคนเห็นด้วยเยอะมากนะครับเป็นการแซวกันขำๆเป็นการอำกันซึ่งผมคิดว่าน่ารักแต่ถ้าเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะบอกเลยว่าสุดอะเพราะระบบของมารินอสและคิดดูถ้าพี่เจชนาธิปไปยืนตำแหน่งมาโกสจูเนียร์ซึ่งมาโกสจูเนียร์เล่นบอลค่อนข้างยากในแต่ละเกมช่วงหลังฟอร์มเขา drop ไปนะแล้วพอเปลี่ยนเป็นพี่เจชนาธิปพลิกปุ๊บแทงซ้ายทีขวาทีหรือจ่าย killer pass ทะลุช่องเนี่ยให้บรรดาตัวรุกของมารินอสอย่างเอลแบร์เทรุฮิโตะนาคากาวะไดเซนมาเอดะโกตะมิซุนุมะเรียวมิยาอิจิ เลโอเซล่า speed เก้าสิบเก้าทั้งนั้นวิ่งกันมันผมบอกเลยพี่เจเล่นง่ายขึ้นแน่นอนและจะทำให้ พี่เจแบบเฉิดฉายขึ้นอ่ะมี killer pass มีการยิงประตูเพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับแต่นี่เขาก็เป็นการแซวกันระหว่างพี่น้องที่ค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกนะครับก็เอามาฝากแฟนๆใน channel ต้องซุยแต่ผมเชื่อว่าพอผมพูดเรื่องนี้ออกไปเนี่ยแฟนๆอยากเห็นพี่เจไปอยู่มารินอสแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหคุณภาพทีมเขาดีอย่างมากคือต้องยอมรับจริงๆว่าคุณภาพทีมมารินอสเนี่ยนักเตะญี่ปุ่น แล้วก็นักเตะต่างชาติพวกบราซิลหรือมาจากยุโรปเนี่ยดีกว่าซัปโปโรเพราะซัปโปโรเนี่ยงบประมาณการทำทีมค่อนข้างน้อยกว่าแล้วก็เขาก็มีเพดานที่จำกัดประมาณนี้นะครับก็รอดูว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ก็เป็นเรื่องที่มาแซวกันขำๆนะครับก็รอติดตามให้กำลังใจเขาได้นะครับการที่พี่เจพี่อุ้มไปสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยไปอยู่ฟุตบอลเจลีกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สุดยอดอย่างมากและผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ นักเตะไทยคนอื่นๆเนี่ยมีความฝันที่อยากจะไปเป็นแบบพี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีราทรที่นู่นเป็นเรื่องดีนะครับการที่ไปค้าแข้งฟุตบอลลีกที่สูงกว่าไทยลีกเนี่ยมันจะทำให้นักเตะไทยพัฒนาจริงๆนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างมากอะยังไงก็ให้กำลังใจทั้งพี่เจชนาธิปและพี่อุ้มธีราทรกันได้เยอะๆนะครับอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ